ประกันภัย 5 ประเภทที่ให้ความคุ้มครองในเรื่องของแผ่นดินไหว จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมาทำให้เราทราบว่าภัยจากแผ่นดินไหวไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป วันนี้มาดู 5 ประเภทของกรมธรรม์ประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองในเรื่องของแผ่นดินไหว 1. กรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์จะมีความคุ้มครองแผ่นดินไหวเฉพาะประเภท 1 ส่วนประเภท 2 บวกหรือประเภท 3 บวกก็จะมีเฉพาะกรมธรรม์ที่ขยายความคุ้มครองในเรื่องของภัยธรรมชาติ 2. กรมธรรม์ประกันอัคคีภัยสำหรับบ้านอยู่อาศัย ซึ่งบ้านอยู่อาศัยในที่นี้ก็หมายถึงบ้านเดี่ยว บ้านแฝด บ้านทาวน์เฮาส์หรือคอนโดมิเนียม แต่วงเงินในความรับผิดชอบจะต้องดูในรายละเอียดของกรมธรรม์ในแต่ละประเภทหรือแต่ละบริษัท 3. กรมธรรม์ประกันอัคคีภัยสำหรับกรมธรรม์ประเภทนี้ผู้เอาประกันภัยจะต้องซื้อความคุ้มครองในหมวดของแผ่นดินไหวเพิ่มเติมเข้ามา 4. กรมธรรม์ประกันภัยความเสี่ยงภัยทรัพย์สิน หรือที่เรียกตัวย่อว่า IAR ซึ่งจะมีความคุ้มครองในหมวดของภัยธรรมชาติให้อยู่แล้ว 5. กรมธรรม์ประกันภัยการปฏิบัติงานตามสัญญาการก่อสร้างดังเช่นตึกสตง.ที่มีการพังถล่มลงมาซึ่งตึกดังกล่าวก็ได้มีการทำประกันภัยชนิดนี้อยู่แล้วและนี่คือ 5 กรมธรรม์ประกันภัยที่มีความคุ้มครองในเรื่องของแผ่นดินไหวเจ้าของกรมธรรม์ประกันภัยท่านใดที่ไม่แน่ใจในความคุ้มครองสามารถติดต่อสอบถามได้ทางหลังไมค์นะครับ